อันนี้มีอะไรไหมครับเนี่ยมีต้น
ก็ต้นไม้อย่างเงี้ยทำไมให้ตัดไง
นี่ ต้นไม้มีอะไรไหมครับต้นไม้แถวนี้
ต้นไม้ตรงนี้ไม่มีมันจะมีตรงนี้ไงเพิ่งตัดไปไง
ตัดแล้วเป็นเหตุด้วย
เป็นเหตุอยู่นี่ไง
มีเรื่องอะไรเหรอครับ
มีเรื่องอย่างนี้อะไรที่ว่านี่แหละไม่เชื่อไม่รู้มันเราก็ไม่รู้มัน
ต้นอะไรครับที่ตัดไป
ต้นตะเคียนไง
อ๋อที่ต้องทำศาลเนี่ยนะ
อันนี้ต้นนี้
ต้นเนี่ยนะ
ต้นมันเองเขา
คู่กันใช่ไหม
คู่กัน
อันนี้ตะเคียนกันป่ะครับ
ในตะเคียนเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ต้นนี้มันเองเข้าไปในนู้น
อ๋อทำมันก่อสร้างไม่ได้
ก่อสร้างไม่ได้ไงไม่ได้ก็
จริงๆตรงนี้มีกี่ต้นครับ
สองต้นแต่ก่อนสำคัญคือส่วนฝั่งนี้สองต้นฝั่งนี้มันคือสมัยก่อนดุเราก็ไม่รู้นะ
ครับ
เขาว่าดุแต่ก็ลุงก็ว่าประดุจริงๆเหมือนกันแหละ ลุงก็เดินผ่านไปนี่แล้วก็มองเห็นอีกบอกแม่ขอหวยหน่อยสิก็พูดเล่นๆนะจะออกอะไรก็เพิ่งออกไปเนี่ย
อ่า
เป็นไงพอหวยออกมาห้าโอ้โหตรงเป๊ะ
ออกซ้ำเป๊ะ
ตามอีก
ตอนลุงเห็นตรงไหน
เห็นตรงนี้เนี่ย
โคนต้น
โคนต้นเลยนี่แหละเดินผ่านมาเนี่ยมันขึ้นตรงนี้เลย นี่เลยเนี่ยตรงนู้นเห็นข้างหลังตรงนี้เห็นตรงนี้เลย
ถวายใช่ไหมครับส่วนใหญ่
ครับ เนี่ยเพิ่งจะรอก็รอกันเนี่ยรอนี่เขาคนเขาออกตังค์แล้วไม่ได้ออกหรอกเขาจะเอาก็เอานี่ไงเนี่ย
องค์ไหนครับที่บอกว่าเศียรแยกมาแล้วก็เอามาหล่อทำตัวให้เรา
ก็เดี๋ยวอยู่นู่นมีองค์หนึ่งแต่กี้ที่องค์นั้นองค์หนึ่งนะ
ใช่
แล้วอันนี้พระพุทธทองคาถานั้นพยายามจำไว้
อ๋อ
ใช้ได้จริงด้วยเหรอใน
มันแล้วแต่เรานะ ด้านค้าขายก็เมตตามหานิยม
พุทโธพุทธานัง
เด่นเรื่องนี้เลยจุดนี้
เรื่องพวกนี้เรื่องเมตตามหานิยม
แล้วคนก็ศรัทธาก็เลยมา
คนก็ศรัทธาตรงนี้ก็มา
ทำไม ถึงชื่อพระพุทธลิ้นทองครับ
คือไอ้นี่เขาแปลว่า พูดจาเป็นสีแก่ไปตูท่านเนี่ยคาถาเนี่ยท่านก็ฝันนะลุงองค์ที่สอง ท่านฝันแล้วท่านก็เขียนเลยเพราะท่านเก่งบาลีท่านเขียนแล้วก็เข้ากรุงเทพ ไปวัดมหาธาตุเครือวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์
อืมครับ
สมัยก่อนใครบ้างก็ไม่รู้ท่านก็ไปให้เขาดูเขาบอกอันนี้ใช่ถูกท่านก็เลยเขียนเป็นหนังสือ เอาไว้ว่าเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ นะครับ
อ๋อเอาไปเช็คเรียบร้อยแล้วว่าถูก
ไปเช็คเรียบร้อยแล้วว่าคาถานี้ถูกต้องมากเลยนี่เป็นตามมหา
แต่ฝันเห็นนะฝันเห็นไม่ได้ศึกษามา
เห็นเลย ไม่ได้ศึกษา ไอ้ความฝันมันคนโบราณนะ
บอกไม่ได้นะมัน
บอกไม่ได้ก็ยัง สร้างหลวงปู่ท่านบอกว่า อาจารย์บอกสร้างเสร็จกูก็ตายอายุ80ตาย
ครับ
คนอายุ80เท่ากับพระพุทธเจ้า
อืมเป๊ะเลย
เป๊ะ ท่านเป๊ะเลยตายวันที่13ตุลาเนี่ยมันไม่ใช่นั่นแหละนู่นไงองค์นู้นเนี่ยนั่นน่ะองค์นั้น
ไหนครับ
องค์นั่นเราตัดเสียนมานั่นแหละ
หลวงพ่อสำเร็จอ๋อ
ครับ
เห็นไหม
มาใส่หลวงพ่อสำเร็จ
เสียนเนี่ยมาต่อมาหล่อที่เนี่ย
หลวงพ่อสมเร็จชื่อคล้ายๆตรงสระบุรีหลวงพ่อสมเร็จ
ไอ้ ก็คือประสบความสำเร็จในการที่ว่าเราท่าน อาจารย์นี่ท่านบิณฑบาตทุกวันเงินบิณฑบาตท่านไม่ได้ใช้ได้ 200,000 บาทท่านจะมาหล่อพระนี่หมด
อืม อืม
คือท่านตังเทพไหวท่านตรงนี้นะท่านใส่ตู้ทำหลวงปู่ทวดหมด
อ๋อถ้าไม่รับปัจจัยเลยเข้าส่วนตัวอันนี้มีอะไรไหมครับเนี่ยมีต้น
ไม่รับ ก็ต้นไม้อย่างเงี้ยทำไมให้ตัดไง
นี่ ต้นไม้มีอะไรไหมครับต้นไม้แถวนี้
ต้นไม้ตรงนี้ไม่มีมันจะมีตรงนี้ไงเพิ่งตัดไปไง
ตัดแล้วเป็นเหตุด้วย
เป็นเหตุอยู่นี่ไง
มีเรื่องอะไรเหรอครับ
มีเรื่องอย่างเงี้ยอะไรที่ว่านี่แหละไม่เชื่อไม่รู้มันเราก็ไม่รู้มัน
ต้นอะไรครับที่ตัดไป
ต้นตะเคียนไง
อ๋อที่ต้องทำศาลเนี่ยนะ
มันกำลังนี่กำลังไปเอายายตะเคียนไปอยู่นี่
ใช่ต้นที่อยู่ตรงนู้นมาที่นอนอยู่นะ
นั่นแหละนั่นแหละเพิ่งตัดเมื่อ2-3
ตอนแรกอยู่ตรงนี้
วันนี่แหละ
ตอนแรกอยู่นี่เหรอ
อยู่นี่ไงไปดูที่หลักฐานยังอยู่จะ
แล้วเกิดเรื่องเหรอฮะ
เกิดเรื่องอยู่ที่นี่
เรื่องว่าไม่มีเงินไปต่อ
ไม่ใช่ ต้องมีอะไรแน่เลย
ก็นี่ไง ลุงวัดเขาปลูกเขาให้เงินมา
ครับ
ก็ปลูกแล้วปลูกก็แม่ตะเคียนเนี่ย อาจารย์องค์เก่าท่านบอกท่านไม่อยู่แล้วไปอยู่ข้างหลังนู่น
อ่า
แล้วเราก็เขาก็มาไหว้กันแล้วก็ไอ้เนี่ยช่างมันทำเมื่อ2-3 วันนี้มันก็ปรึกษาก็ลุงอะไรเนี่ยต้นนี้
ต้นเนี่ยนะ
ต้นมันเองเขา
คู่กันใช่ไหม
คู่กัน
อันนี้ตะเคียนกันป่ะครับ
ในตะเคียนเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ต้นเนี้ยมันเองเข้าไปในนู้น
อ๋อทำมันก่อสร้างไม่ได้
ก่อสร้างไม่ได้ไงไม่ได้ก็
จริงๆตรงนี้มีกี่ต้นครับ
2 ต้นแต่ก่อนสำคัญคือส่วนฝั่งนี้2 ต้นฝั่งนี้มันคือสมัยก่อนดุเราก็ไม่รู้นะ
ครับ
เขาว่าดุแต่ก็ลุงก็ว่าประดุจริงๆเหมือนกันแหละ
แต่เราก็อยู่ที่นี่มานานแล้ว
โอ้
เจอไหมครับ
อันนี้ลุงไม่เจอ
แต่เขาเล่ามีแต่คนเจอ
เขาเล่าโอ้อันเนี้ย
แต่เนี้ย
อันนี้ที่จริงมันเหตุมันเกิดกับลุงเหมือนกันอันนี้ที่เขาตัดแล้วก่อนที่เขาจะตัดเนี่ยนะลุงก็ สมัยก่อนลุงก็ยังเป็นทหารอยู่ยังไม่เท่าไหร่หรอก ก็เขาจะมีงานปีไงลุงก็มาขวาดเนี่ย พูดหยาบๆลุงก็บอกแม่ขอหวยเลยดิลุงก็ไม่มองเห็นจากที่กำลังขวาดมองเห็นว่า 902 เห็นเลขเลยแล้วลุงเนี่ย
เห็นเลขขึ้นมาเอง ที่ต้นเนี่ยครับ
ลุง ตัวลุงเองเนี่ยจริงๆเลยไม่ได้โกหกเลยก็มันชอบ901มาเล่นตามมาไง เราเล่นตาม901มาเราก็เล่น901 พอเย็นแล้วมันออก90นะเล่นเท่าไหร่รู้ไหม
อย่าบอกนะ
1,100 คูณ
ยุคนั้นเหรอ
กล้าเล่นอย่างนั้นเลยเหรอ
กี่ปีแล้วครับกี่ปีแล้ว
1,100เล่น หลายปีแล้วสิ
โอ้
ลุงต้องการที่จะมีลิเกทั้งหมดในวัดนี่ไงกำหนดงานวัดแล้ว
อ๋อ อ่าอ่า
บอกเดี๋ยวกูออกเอง
อ่า
โอ้โหพอออก902ลุงเป็นลมเลยโอ้โหทำไมกูจังไรจริงๆนะผมไม่คิดไงนะ
<laughs> ทำไมไม่เชื่อนะอุตส่าห์เห็นแล้ว
ไม่เชื่อไม่ใช่ของเรา
ครับ
สาเหตุที่ไม่เชื่อก็หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ก็คือ
ก็แล้วเราไม่เชื่ออีก
อ้าวยังไม่เชื่ออีก
ไม่เชื่ออีก
โอ้โห
แล้ว
เป็นคนเชื่อยาก
บังเอิญก็อยู่ที่วัดเนี่ย
ครับ
ยายนะตายพอตายแล้วก็ไว้ประมาณ100 วัน
ครับ
ก็มีการเปลี่ยนโลง เปลี่ยนโลงก็เปลี่ยนที่นู่นนะเสร็จแล้วมันก็นะเราก็เดิน ศาลานู้นไปใหม่นี่แหละเราก็เดินมานี่เห็นรู้สึกจะเป็น595หรือ959เนี่ย
อืม
คลับคล้ายคลับคลา
อืม
แล้วมันออกไปงวดที่แล้ว
ออกไปแล้ว
ก็คิดว่าออกไปแล้วไม่น่าจะออก
ลุงก็เดินผ่านไปนี่แล้วก็มองเห็นอีกบอกแม่ขอหวยหน่อยสิก็พูดเล่นๆนะ
ครับ
ก็เห็น
ครับ
พูดหยาบๆนะอย่าไปตัดอย่าไปลงนะ
อา อา
ออกหาเลยว่าอย่างนี้เลยจังไรไหม
อา เออ
ว่าอย่างนี้เลย
เออ
จะออกอะไรก็เพิ่งออกไปเนี่ย
อ่า
เป็นไงพอหวยออกมา5โอ้โหตรงเป๊ะ
ออกซ้ำเป๊ะ
ตามอีกบอกเอาดังนั้นไม่เอาเลย
ตอนลุงเห็นตรงไหนของต้น
เห็นตรงนี้เนี่ย
โคนต้น
โคนต้นเลยนี่แหละเดินผ่านมาเนี่ยมันขึ้นตรงนี้เลย
เดินตรงนี้ปุ๊บเห็นเลย
นี่เลยเนี่ยตรงนู้นเห็นข้างหลังตรงนี้เห็นตรงนี้เลยเราก็บอกเฮ้ยเราก็ไม่เชื่อไง
ครับ
เราก็เดินไปนะน้ำก็ยิ้มคนเดียวเหมือนบ้าแหละ
<laughs>
ไปเล่นไปไม่เล่น บอกเขาเอาแค่นั้นเลยไม่มา
วันนี้มีสะพานเดินไปเนี่ย
มีสะพานไปลูกมีสะพาน
และตอนนี้ตอนตัดเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ยังตัดยังไม่เกิดจียังไม่เกิดก็มีคนก็ไลน์มาถามว่าตัดทำไมใจร้ายจริงก็ว่ากันตลอดถึงป่านนี้
มีอะไรไหมตอนตัด อ๋อชาวบ้านชาวบ้าน
ก็เพิ่งป่านนี้ลุงก็รับโทรศัพท์ไม่ไหวหรอก
อ๋อสรุปที่เกิดเรื่องคือชาวบ้านแถวนี้บ่น
ตัดไง
เพราะว่าไอ้เราจะสร้าง
เพราะว่าเขาถูกหวยกัน
อ๋อ
มันจะสร้างแล้วมันเป็นอันตรายไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหมเราเขาต้องเข้าใจไงใช่ไหมแต่นี่ความศรัทธาลูกมันไม่เข้าใจไง
มันเป็นอันตรายต่อสิ่งปลูกสร้างด้วย
เราทำพิธีไหมในตอนตัดหรือว่าเรา
อ่า
ตอนทำพิธีลุงบวงสรวง
ตัดเลย อ๋อเรามีวิธีอยู่
เราเช้าเราบอกแล้วแต่ว่าตัวท่านไม่ได้ทำอะไรแต่มันเป็นสัญญาณจากคนไง
ครับ
คนที่เขาศรัทธานะ
ชาวบ้านไม่เห็นด้วย
เขาไม่เห็นด้วยแต่ว่ามันต้องตัดไงแล้วถ้าช่างเขาตีไปใครจะทำ
คนส่วนใหญ่ อืมใช่
มึงทำหรือเปล่ามึงเสียมา10 ล้านนี่30 ล้านมา
อ่า
มึงเสียไหม
อันนี้สร้างอะไรอ่ะ
ถ้าปฏิบัติธรรม
สถานที่ปฏิบัติธรรม
อ๋อ
สถานที่ปฏิบัติธรรมที่จริงก็ไม่ได้อยากสร้างเขาให้ตังมาไงพอให้ตังมาก็สร้างก็ไม่พอหรอก ก็ยังงวงเงียงวงเงียก็ให้เขาทำอยู่นี่แหละแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วลุงก็ไปไว้นู่น
ฮะ ฮะอันนี้พระเทพมาทำอะไรไว้ครับมีป้าย
อ๋อนี่เขาอนุรักษ์ทั้งหมดเลยนะ
เห็นคนมาส่องกล้องดูเหมือนดูนกดูอะไรเลยมีอะไรเหรอครับ
แต่ก่อนนกเยอะนะ นก
เนี่ยเขากล้องส่องนกส่องอะไร
เขาจะนกมันจะเริ่มมาแล้ว
อ๋อช่วงฤดูเนี้ยก็เนี่ยเขากล้องส่องนกมันจะเล็ง
นก มันจะมาจากจีนหนีหนาว มันจะมาเนี่ยมันจะปีนนกชนิด
อ๋อ
2-3 ชนิดอะไรบัวอะไรไม่รู้มันจะมากันเยอะเชียว
อยู่แถวเนี้ยนะครับ
แล้วก็ธรรมดาไอ้พวกแข่งขันนกเนี่ยมันจะมาทุกวันเสาร์วันนี้อย่างเย็นๆเนี่ยมันจะมาประมาณสัก 50-60 คนมาเล่นนกแล้วมันออกยูทูบใช่ไหมออกโปรโมทแล้วก็เทียนหลวงปู่ทวดเนี่ย
ผมไป
มันจะมีนกแต่ก่อนเป็นบ่อโบทั้งหมดบ่อกระจับบ่อโบทั้งนั้นนี่ก็ปลูกบ่อบัว
ครับ
ทั้งนั้นแหละแล้วก็ปลายสะพานนี่ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ครับ อันนี้มันก็น่าร่มรื่นนี่มันขึ้นใหม่นะนี่สมัยลุงทั้งนั้นแหละ
โอ้งั้น
เมื่อปี52ลุงปวดเกษียณ
ครับ
ก็บวชเฉลิมพระชนมพรรษาพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ชานี่แหละบวชให้ลุงก็ไปบวชที่นู่นก็ประจำพรรษาอยู่ที่ประมาณสัก
ชาญพงเพชร
ก็ไปนู่นแล้วบวชก็ที่นู่นแล้วถวายพระเจ้าอยู่หัวลุงก็ไปบวชเขาด้วยก็มานอนนี่ทีมลุงก็มา30
ลุงชาญ
คน
ครับ
อืม
มานอนเนี่ยมันก็จะบังเอิญจริงหรือไม่จริงลุงก็ไม่รู้นะมันก็มี ที่ระบวชกับเราเนี่ยมันก็ บอกว่ากลางคืนคืนหนึ่งเนี่ยมันขวัญไปว่าพระแม่ตะเคียนเนี่ยแต่งตัวสีเขียว
ครับ
เข้าไปหามันแล้วบอกว่าเฮ้ย นายจะได้งาน
อืม
นายศึกไปจะได้งานนะ
อืม
มันก็ เล่าให้ลุงฟังอะนะ
ครับ
อืม
แล้วมันก็ไปได้งานที่โรงพยาบาลคลองสองโรงพยาบาลนะธนบุรีมั้ง
ธนบุรีคลองสองโรงพยาบาลเก่าเก่ามาก
ใช่ไหม คลองสองคลองเนี่ย
คงซองไหน
ธนบุรีนี่มันไอ้นี่หรือเปล่าไอ้สยามอะไรนี่
ไม่รู้มัน
อาครับ
ทางนู้นนะคลองสองนู้นนะ
อา
มันก็ไปได้งานแล้วมันก็ถูกหวย
อืม
มันก็มาแก้บนนะแค่นั้นแหละที่มันเล่าอย่างนี้นะแต่จริงไม่จริงอย่าไปเชื่อนะ
เขานอนอยู่ที่ไหนเขานอนอยู่ที่ไหน
เขานอนนู่นโรงเรียนนู่นไง
อ๋อ
แต่ลุงไม่นอนลุงไปนอนห้องแอร์
อ้าวแหม
อ๋อลุงรู้ลุงรู้
มันอยู่เขานอนเป็นเพื่อนนั่นแหละ
ลุงรู้ อ๋อครับ
เขานอนเป็นเพื่อนมันฝันขึ้นมาคนเดียวแหละมันก็บอกกันแหละ
ครับ
มีชื่อไหม
โรงเรียนธรรมานุสารี
ต้นแม่ตะเคียนมีชื่อไหม
ไม่มี
อ๋อไม่มี
ปกติบางที่เขาจะตั้งชื่อเนาะ
ก็ลุง ตะเคียนทองลุงก็เรียกเวลาลุงบวงสรวงเนี่ย
ตะเคียนทอง
ครับผม
ลุงจะเรียก ตะเคียนแม่เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตานี ก็มารับรู้รับทราบ
แต่ดูแล้วอายุน่าจะพอๆกันจากลำต้น
พอๆกันที่แก่ตรงนี้มันตายมันถูกเหมือนกันถึงมันล้มไงท่านล้มแล้วก็มาอยู่นี่แล้วท่านเห็นอาจารย์วันอาจารย์ที่มรณภาพไปท่านบอกว่า
อ๋อ
เขาย้ายไปอยู่นู่นแล้วนะโว้ย
อ๋อแม่ตะเคียนนะ
ข้างในนู่น
ต้นนี้ท่านบอกไว้ไงเขาย้ายไปอยู่นู่นแล้วเพราะไว้ต้นนี้มันต้นไม้มันรุงรังแล้วก็รบกวนแล้วเป็นส้วมได้อีก
อืม
อืมไม่ดี
ก็
ไม่สงบไม่สงบ
มันไม่สงบแต่ท่านก็อยู่นั่นแหละมั้งลุงก็ว่า แล้วนี่มันเป็นอย่างนี้จะจริงไม่จริงอย่าไปเชื่อนะ
อาครับผม
พอเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็ว่าอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็น เราจะว่าเราหลอนแล้วมันก็ไม่ใช่เราก็เฉยๆลูก
เป็นนิทานเป็นเรื่องเล่าเป็นไอ้นี่ไป
เรื่องเล่าไปจะจริง
นิทานตะกี้ที่ตัดใช่ไหม
ตะเคียนที่ตัดนี่แหละ
ว่าแล้วตะเคียนตั้งอยู่
ก็อย่างนี้ มันนี่เขาไว้ตรงนี้ไงตัดเสร็จก็ลาก
แสดงว่าตรงนี้เป็น
อ๋อนี่ไงรอยร่องรอยอยู่
มาตรงนี้ พอเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหม ไอ้คนยกตะกี้ยกผ้าเขียวเห็นไหมไม้ใหญ่รถเขียวๆมันเห็น32
อ้าว
เห็นเลขเลยเลขเนี่ยสุดๆเนี่ย
ล่าสุดเลยเหรอ ล่าสุดออกอะไรล่าสุดเลขออก
32
โอ้โหเป๊ะเลย
อ้าว
แล้วมันเป็นไงรู้ไหม
การันตีด้วย
มันที่จริงอ่ะมันจะเล่นเยอะแล้วมันอั้นไง
อืมเลขอันเยอะอันเยอะเดี๋ยวนี้อันเยอะ
มันก็ไม่เล่นใช่ไหมมันก็ไปบอกลุงเมื่อเช้าแหละ
ครับ
แล้วลุงเล่นอะไรรู้ไหม ลุงก็เห็น32กูก็เห็นอย่างมึงเนี่ยว่านะ
ครับ
ลุงไม่เล่น5ไอ้520 มันไม่มีอ่ะ
<laughs> อ่า
ไปเล่นให้40 ใบด่าชิบหายเมียบอกเธอรู้ด่าชิบหายลุงกะว่าจะถูก
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวคนมาถูกกันเต็มแล้วนะ
เนี่ยลุงก็เมื่อวานนี่แหละเมื่อวานก็ลากไปเอานี่มาทำมาเนี่ย ก็ทำกันไปนะก็เขาเชื่อเขาจะไปว่าไงลูกเนาะ
ครับมันความเชื่อเนาะ
เขาเชื่อไง
เกิดมีใครมาทำบุญที่วัดแล้วก็ขอเนี่ยถ้าอยากทำบุญกับวัดหรือว่าแก้บนเนี่ยโอนเข้าบัญชีวัดที่ไหน มีไหมไม่เรียกบัญชีวัดมีครับ
บัญชีวัด
อ๋อมีเดี๋ยวอยู่ที่นู่น
อ๋อได้ๆ
อ๋อเดี๋ยวไปดูตรงนู้น
ครับ เขาจะทำบุญก็ทำเดี๋ยวนี้ ก็ตอนนี้นะเราไม่ได้คุยหรอกเพราะเลี้ยงตอน 2-3 เดือนเนี่ยที่เรามาอยู่กันจริงๆจังๆเนี่ย
ครับ
มันก็โอเคนะพอเลี้ยงท่านได้แหละเลี้ยงพระเลี้ยงใช้ก็มีได้นี่มันอีก15 ล้านนะลูกไม่ใช่ง่ายนะ
ครับ
เนี่ยรู้ว่า
อันนี้เสร็จสมบูรณ์ยังครับ
ยังไม่สมบูรณ์เลย
เขาจะทำอะไรครับ
ก็ประดับตกแต่งยังไม่เลยข้างล่างยังไม่ได้ทำเลยแต่องค์ท่าน
อ๋อก็แปลว่าสามารถเข้ามาทำบุญร่วมบุญได้
ทำบุญแล้วมีเขาเรียกอะไร ไอ้ที่รุ่นใหม่เขาน่ะ
QR code
QR code
อ๋อ ร่วมบุญได้
มีนั่นนะมีลูกเนี่ยเมื่อทำเมื่อ นี่เพิ่งเอาขึ้นเนี่ยย้ายกันมาเนี่ยเพิ่งเอามาเนี่ย
ยังไม่เสร็จเลยยังมีต่ออีก
ยังไม่เสร็จอีกเยอะลูก
ร่วมบุญได้เยอะ
โอ้อีก10 กว่าล้านแล้วแหละ เนี่ยเขาก็เอามาลุงด้วยแล้ว3 องค์เนี่ยลุงมาด้วยแล้ว
ก็คือมาขอแม่ตะเคียนแล้วถ้าถูกหวยก็มา
เขาก็อย่างนี้แหละมันไม่รู้มันเห็นตรงไหนลุงก็เห็นเหมือนกันแหละลุงก็ไปเล่น5 3 0 5 3 2ไม่มี
อ๋อ
หาไม่มี เดี๋ยวทำไปเล่นไปแล้วก็ไม่รู้นี่เพิ่งเอามาตั้งกันอย่างนี้แหละแล้วพี่มันจะมีงานประจำปีก็มาตั้งเลย
ไอ้นี่เขากำลังถ่ายทำอะไรเพิ่มครับ
นะก็ยังไม่เสร็จนะที่ลูกเกลือนไง
ที่เขาถ่าย เมื่อกี้น้าคนเมื่อกี้บอกเสร็จแล้ว
เสร็จโอ้ยคือเขาไม่ค่อยได้มาแล้วลุงประจำมีอยู่ทีมงานอยู่นี่แหละ
อ๋อ แต่เขาจะเป็นรุ่นถัดไปใช่ไหม
ก็เดี๋ยวต้องให้มันติดมันสอน
<laughs> อันนี้เรือเก่าไหมครับหรือเรือใหม่
มันไม่มี เนี่ยเรือเก่าแหละ
เรือขุด
เรือขุด
ไม่ใช่ต่อขุด
ก็จะมาเล่นลำพาเนี่ยมันไอ้
อ๋อเรือขุดนี่คือไม้ลำเดียว
ไม้ตะเคียนทั้งต้น
ไม่ได้ต่อใช่
ฮะนี่ไม้ตะเคียนเหรอเนี่ย โอ้ย
พวกเรือขุดคือจะไม่ได้ต่อไงใช้ขุดเอา
ขุดตะเคียนเนี่ยเดี๋ยวไอ้
หูใหญ่มากนะต้นใหญ่มากนะ
ลำพาข้าวสารเนี่ยรู้จักลำพาข้าวสารปทุมอ่ะเพลงประจำปทุมคือลำพาข้าวสารนะสมัย
ครับ
ใครวะผมต้องจำไม่ได้รัชกาลที่2
โอ้เรือขุดใหญ่มากนะเนี่ยต้นใหญ่มากอะ
โอ้โหแล้วพายไม่เฮี้ยนเหรอเนี่ย
ไม่เฮี้ยนหรอก ธรรมดาลุงก็จะนั่งเล่นเพลงไง
โอ้ แม่คิดดูต้นใหญ่ขนาดไหน
ต้นใหญ่ ไอ้หลวงปู่ทวด
มันมีของกินมีอ๋อมีจุดไอ้นี่
ไม่ขาย
เขาไม่ขายของกิน
ของกินไม่ขาย
วัดนี้ไม่มีเกี่ยวพาณิชย์ไม่มี
ไม่มีเกี่ยวพาณิชย์ถ้าทำต้องเป็นอันนี้จะทำกาแฟไงลูกก็เลยไม่ได้ทำก็คือว่าคนก็มาก็เดี๋ยวก็ไปเพราะเขาอยู่ถ้าเราทำร้านค้านะใหม่ๆวันนี้ดี
อ๋อ
พวกนี้พวกมึงพวกกูเป็นมาเฟีย เพราะว่าคนเขามาวัดเขามานั่งหากินมา นั่งกินคุยเดี๋ยวจะทำตรงนี้ปรับปรุงให้ดีแล้วก็โต๊ะไปตั้งเขามาพักผ่อนเนี่ยเขาไม่ได้มากิน ถ้าจะให้ขายของด้วยบ้านลุงอยู่นู่นหลังรถนู่นนะอาจจะ ท่วมบ้านลุงแล้วล่ะ
อ๋อตรงไหนนะครับ
นั่นแหละ นั่นไงล่ะหลังรถที่เหลืองๆเห็นรั้วสีฟ้าๆแหละ
อ๋อ อ๋อโหสีสดใสมากรั้ว
ไปไงเหลือแค่นี้
สีทหารเรือเหรอ
อากาศ
ทหารอากาศ
เนี่ยแล้วก็เนี่ยทำกันเนี่ย ก็ปรับ นี่ก็ถ้าทำเนี่ยมาดูนี่ ทำอะไร
วันนี้ทำบุญกระเบื้อง
ทำหมดได้หมดเลยลูกได้หมดเลยหมด
ยังออกไม่ได้เดี๋ยวไปปิดประตูมาก่อน
ใครออกไม่ได้
รถกระเช้า
ทำไม
จะมาทำไฟ
อ๋อ อันนี้มาดูวัตถุมงคลก่อน
อ้าวมีวัตถุมงคลอยู่ หลวงปู่ทวดแน่เลยถ้างั้น
ไม่ได้หลวงปู่ทวดส่วนมากมาตรฐาน
เพราะว่าเพิ่งทำบุญเพื่อที่จะสร้างเนาะ มาดูว่าทำบุญสร้างหลวงปู่ทวดมีอะไรบ้าง
ครับนี่ก็อย่างนี้แหละก็ทำไปเพื่อมีความสุขของเราไง
เป็นเหรียญส่วนใหญ่ ครับ
เนี่ยวันนั้นหมดเลย
อันนี้คือทำบุญทุกส่วนเลยก็คือเข้า
ทำบุญทุกส่วนเข้าหมดไม่มีแต่ต้อง
ก็คือสร้างนี่
ข้างหมดเลยทุกบาททุกสตางค์เราจะไม่มีความที่ว่าทำด้วยความบริสุทธิ์
ครับ
เพราะว่าทุกคนมีเงินเดือนส่วนตัวกินหมดนี่แล้วพวกนี้เขาจะมาดูแลให้
อ๋อเขาดูแลให้ก็คือชาวบ้านเนี่ยช่วยกัน
เนี่ย คือไม่ เอาวิธีเอาโค้ดเพราะที่นี่เป็นบอกว่าก็คุยกันว่าเฮ้ยถ้ามันเรามาไม่มีกินนายบอกเรานะ
อ๋อครับ ครับ
นายอย่าไปเอาของวัด อะไรกินก็พระ
คุยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วตกลงกัน
กิน อย่าไปยุ่งแต่ต้องขอให้ทำบุญเพราะว่า พรุ่งนี้เราไม่รู้เราจะทุกข์เราจะสุขเราไม่รู้กันถ้าเราทำไปเนี่ยเราทำเพื่อความสบายใจนะถ้าลุงดูแลนาเป็นร้อยๆอ่ะ
ครับ
ปีนึงก็ให้200,000 300,000อ่ะ
ครับ เราไม่จำเป็นต้องนี่อยู่แล้วเนาะครับ
ตายแล้วไปไหนอ่ะไม่ได้อะไรหรอกเพราะฉะนั้นเราทำไป
เอาไปแล้วไม่ได้สักอย่างเนาะ ทำไว้อย่างเงี้ยคนรุ่นหลังก็ได้ดูได้ใช้
เขาจะรู้หรือไม่รู้ทั้งเขาแต่เรามีความสุขใจเราไง ลุงคิดอย่างนี้ไงลุงก็คิดแบบไม่เหมือนใครเขาล่ะ
เราสบายใจเราไม่มีอะไรติดอยู่ในใจเนาะ
แล้วน้องสาวลุงก็มาทำเรื่องด้านอาหาร
เดี๋ยว ถ่าย QR code ไปด้วยเผื่อใครทำบุญ
เกี่ยวโค้ดเนี่ยคนนิยมเยอะหลวงปู่เนี่ยเขาบอกสวยเดี๋ยวถ่ายรูปไปจะสวย
อ๋อ
เนี่ย ทำบุญหมดเข้า QR code มันไม่ได้เข้าลุงมันเข้าบัญชีวัด ถึงเวลาเขาก็ไปเปิดไง
เนี่ย QR code ตรงก็คือข้างตู้
เนี่ยไงลูกเนี่ยแบบเนี้ยเข้าหมดแล้วลูกเขาเยอะแยะที่วัดที่ใช้
อ๋ออันนี้เนาะ
QR code แล้วทำบุญอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำบัญชี รับรายจ่ายอะไรต้องทำหมด เดี๋ยวน้ำมีนะลูกน้ำตรงนู้นไปเปิดเอาลูก นี่ก็ได้ลูกน้ำเย็นหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเอาน้ำในนี้ลูก
ทำเหรียญแล้วครับ อ๋อดอกไม้ลอยกระทง
เตรียมลอยกระทง
ดอกกระทงเหรอครับเรือ อ๋อครับ
นี่จำหน่ายของผู้ทวดหมดแล้วเสื้อแสงเนี่ย คือเขาเอาตังค์มาให้เราให้ทำให้ทีทำให้ทีเขาชอบสีฟ้าสีเขียวก็เอาตังค์มาแล้วก็ทำให้ก็ขาย
อ๋อ อ่า เพราะบางคนชอบคนละสีกันเนาะ
ก็เดี๋ยวแขวนอยู่เนี่ย หมดวันหนึ่งถ้าวันพระใหญ่ๆ ก็บอกก็พอแล้วจะเลิกทำ
<laughs>
แต่คนชอบเยอะ
ครับ
เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่นี่นี่กำลังทำ
แล้วผมก็ เราก็พาไปข้างด้านในมาเรียบร้อยแล้วไปเจอผู้เชี่ยวชาญด้วยก็เป็นลุงน้อยที่อยู่
ผู้เชี่ยวชาญ ได้ข้อมูลเยอะเลยไหม
โอ้โหอยู่แต่สมัยตรงนี้เป็นป่าเป็นอะไรอ่ะก็ดูจากด้านหลังนี่ก็เก่าพอลุงเนี่ยนี่อยู่เก่ากว่าลุงอีกนะ 700 ปีทีเนี้ย
เท่า โหนี่700 ปีสมัยพระเจ้าอู่ทองอ่ะแต่ไม่ใช่หลังนี้นะหลังนู้นหลังนู้นหลังนี้แค่100
แต่ไม่ใช่หลังนี้นะหลังนู้น
ปีนะ
นี่100 ปีเนี่ยนี่100
แต่ดูบรรยากาศได้เลย
ปี ก็ได้ความรู้ได้ประวัติจากที่นี่เยอะมาก
อ่า อืม
ก็มีหลายอย่างที่เราจะนำเสนอนะอยากให้ทุกคนเข้ามา ดูแล้วก็บูรณะมา
บูรณะ
บูรณะ
<laughs> บูรณะบูรณะ บูรณะอ่ะโอเค
แล้วเราก็ไป ก็มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ตอนนี้ก็ยังใครที่อยากสามารถเข้ามาร่วมบุญ
อ่า อืม
มาบูรณะหรือว่า
คือเขายังสร้างไม่เสร็จเขายังต้องมีทำรั้วรอบๆอีกร่วมบุญกันได้ครับ
ก็ยังมีอีกที่หนึ่งอยู่ข้างใน
ใช่ป่ะ
พระพุทธลิ้นทอง
ใช่เปล่า
ใช่
พระพุทธลิ้นทองเหรอเดี๋ยวชื่อผิดเดี๋ยวค่อยไปแก้กันอ่ะ
ก็ลิ้น ชื่อแล้วถูกแล้ว
มีพระ
อยู่ในวิหารข้างในอ่ะ
อยู่ในวิหารที่เป็น
เขาบอกว่าขอ
ขออะไรก็สำเร็จค้าขาย
ลิ้นทองอะคะขาย
ค้าขาย
ค้าขาย เจรจาค้าขาย
คุยกันให้รู้เรื่อง
บารมีเนี่ยนี้ไม่ได้เตรียมกันไง
ไม่เตรียมอันนี้
นั่นแหละ
แต่ถ้าอะไร
เร็วๆ
เกี่ยวกับเจรจาค้าขาย
แต่ถ้าปังป่าเรไรอะ
จะดี
อันนั้นอาจจะ
เกี่ยวกับบารมี
เกี่ยวกับบารมีเกี่ยวกับ
ข้าราชการอย่างเงี้ยเนาะ
ราชการ
มาขอได้ด้วยอะไรนะเกณฑ์ทหารถ้าไม่อยากได้ทหาร
ขอให้ไม่อยากเป็นทหาร
แต่ไม่แนะนำ
เพราะอะไรรู้ไหม
<laughs> เพราะอะไร
ก็คนนั้นทั้งหมดนั่นคือทหารทั้งนั้นเลย
<laughs> เนี่ยที่คุยมาในทหารหมดเลยนะแต่บอกขอได้ว่าไม่ต้องเป็นทหารแต่คนแถวนี้เป็นทหารหมดเลย
ทหารหมดเลยทหารที่ ไม่เป็นทหาร <laughs> แล้วมีเรื่องเล่าหลายอย่าง ท่านผู้ชมอยากจะเข้าไปดูก็มีอีกช่องทางหนึ่งทาง TikTok เราอยู่ในนั้นเราจะมีอีก
ตัดเป็นสั้นๆสั้นๆสั้นๆ
ตัดคลิปสั้น
เป็นเรื่องเล่าการประสบการณ์แต่ผมอาจจะไม่ได้ลงในนี้ทั้งหมดแต่ถ้าอยากรู้เรื่องเล่าว่าประวัติที่นี่มีเรื่องหลอนเรื่อง
อ่า
ไปดูใน TikTok
อ่า
พิมพ์ว่าอาสาพาไปมู
อืม
เราไปดูต่อในนั้นได้เลยนี่ก็วันนี้ก็ ดีใจมากที่ไม่ได้มาอีกเผื่อจะขึ้นสัก ล้านวิว
หรือไม่ก็หรือไม่ก็ไม่ถึงพัน
ครั้งนี้แล้วก็400,000 วิว แล้วมีอย่าลืม
ฟุ กคลิปเดียว
เดียว
โอเค
ยังมีอีกเรื่องเกือบลืมเลยวันลอยกระทง
เขามีงาน
ที่15เนาะ
นอกจากงานลอยกระทงแล้วมีงานประจำปีด้วยเนาะ
ใช่
งานเกี่ยวกับเนี่ยหลวงพ่อ
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด มาร่วมบุญกันได้
มีอะไรบ้างลิเก
มีลิเกมีเขาบอกว่ามีวงดนตรีด้วยมีตลาดมีของกิน แล้วก็มีร้านขายวันลอยกระทงก็มาอุดหนุนกันได้
ขนาดตอนกลางวันยังวิวขนาดนี้นะคิดว่าตอนกลางคืนลอยกระทงอ่ะ
โอ้โห น่าจะได้ feel หนึ่ง
โหเด็ด คือใครที่แบบชอบมาถ่ายรูปชอบอะไรที่
ยังไง
มาถ่ายตอนคืนก็เดินเลี้ยวเข้ามานิดเดียวเอง
แบบ ใครที่ชอบแบบ
อยากได้สัมผัสความหลอน
สำหรับความหลอนอะไรอย่างงี้ก็
อืม
ลองมาดูตอนกลางคืน
อ๋อนี่ใช่ไหม
ตอนเย็นน่าจะ work นะเพราะวิวน่าจะดี
อันนี้เรามารีวิววัดแต่มาทางสายหลอนแล้ว
<laughs>
โอเค
ก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอาสาพาไปมูหรือว่าใครอยากจะคอมเมนต์บอกว่าอยากจะ คือคุณนบอยากจะมาอีกอยากให้คุณนบชอบคุณนบว่าอยากชอบสัมภาษณ์
อ่ะ ไม่ต้องก็ได้ครับ
<laughs> คอมเมนต์ได้นะเมนต์ได้มีอะไรติชมมาได้อย่าติแรงเดี๋ยวกูบล็อก
<laughs> บล็อกเลยใช่ไหม
โอเคปะ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมเจอกันครับผม
ครับ
Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake